สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับรายการภาษาอีสานพาเพลิน สำหรับคำแรกขอเสนอคำว่า
ตาฮัก
ภาษาไทยมาตรฐานแปลว่า น่ารัก ยกตัวอย่างเช่น
บ่เป็นตาฮักเลย
แปลว่า ไม่น่ารักเลย มาถึงคำที่สอง ขอเสนอคำว่า
หมากสีดา
ภาษาไทยมาตรฐาน แปลว่า ฝรั่ง ยกตัวอย่างเช่น
หมากสีดาหน่วยนี้มันคือเน่า
แปลว่า ฝรั่งลูกนี้ทำไมถึงเน่า สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ พ้อกันใหม่ See you again จ้า